สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามีสิ่งดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราอยากจะแนะนำบอกต่อโอกาสดีๆที่กิฟฟารีนนะคะ ที่เราได้รับนะคะ แล้วเราก็อยากจะส่งต่อโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเราอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มาสมัครเป็นสมาชิกหรือเป็น member กับครอบครัวของกิฟฟารีนนะคะ ถ้าใครสมัครนะคะจะได้บัตรสมาชิก วี ไอ พี แบบนี้เลยนะคะ บัตรนี้นะคะ ซึ่งบัตรนี้นะคะก็จะถ้าสมัครแล้วนะคะ เราก็จะมีชื่อเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มีรหัสสมาชิกของเราตรงนี้ บัตรนี้จะส่งไปให้เพื่อนๆถึงที่บ้านเลยนะคะ สมัครสมาชิกกับกิฟฟารีนแล้วดียังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสมัครนะคะจะได้รับนะคะส่วนลดนะคะในการซื้อสินค้ากับกิฟฟารีนหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ชอบใช้สินค้าของกิฟฟารีนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยจะได้รับส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และก็ถ้านะคะเรามีตำแหน่งแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขของบริษัทนะคะ เราจะมีประกันคุ้มคุ้มครองนะคะ เริ่มต้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะ และในบัตรบัตรเดียวนี้แหละนะคะ นอกจากเป็นบัตรส่วนลดแล้วนะคะ ยังสามารถนะคะใช้เป็นบัตรนะคะ ใช้เป็นโค้ดนะคะ ในการเป็น partner หรือว่าเป็นหุ้นส่วนกับกิฟฟารีนนะคะ สามารถมาเป็นนักธุรกิจนะคะ มาขายสินค้าหรือว่าสร้าง สร้างทีมสร้างเครือข่ายกับกิฟฟารีนนะคะ สามารถมีกำไรสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถแบบทำเป็นอาชีพนะคะ หรือว่าทำเป็นงานอดิเรกนะคะ ทำเป็นรายได้เสริมแล้วแต่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะ ซึ่งสินค้ากิฟฟารีนขายง่ายขายคล่อง แล้วก็เป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับและมีมาตรฐานระดับสากลเลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสมัครสมาชิกก็จะได้รับแฟ้มเอกสารแคตตาล็อกหนึ่งแฟ้มแบบนี้นะคะ ซึ่งข้างในนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ แคตตาล็อกสินค้านะคะ แคตตาล็อกสินค้าหน้าตาอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะมีสินค้านะคะ สองพัน กว่ารายการอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะ ต่างๆมากมาย แล้วก็มีเล่มนี้แนบไปด้วย เล่มนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตและก็มีรายได้หลักแสนหลักล้านนะคะ สามารถศึกษาเล่มนี้และสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินมหาศาลได้เลยนะคะ นี่คือที่มาของรายได้จากกิฟฟารีนนะคะ สมัครสมาชิกวันนี้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุ เรียนเชิญทุกคนที่สนใจนะคะ ทักมานะคะ